โบราณเตือนใครชอบทำแบบนี้ระวังต้องธรณีสารอาถรรพ์ที่หลายคนทำไปโดยไม่รู้ตัวลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเหตุผลและข้อห้ามในความเชื่อเรื่องต้องธรณีสารกันนะครับ ในความเชื่อเรื่องต้องธรณีสารนั้นถือว่าเป็นเสนียดจันไร อันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นการห้ามพฤติกรรมห้ามการกระทำหรือเป็นเหตุการณ์ไม่ดีที่ควรหลีกเลี่ยงซึ่งถ้าใครประพฤติไม่ดีหรือประสบเหตุการณ์ไม่ดีเราจะเรียกคนเหล่านั้นว่าต้องธรณีสารซึ่งเหตุที่คนโบราณท่านห้ามประพฤติห้ามพบกับเหตุการณ์เหล่านั้นก็ด้วยว่าทุกข้อห้ามนั้นคนโบราณท่านแฝงเหตุผลไว้ซึ่งท่านจะไม่บอกเราตรงๆเพราะกลัวเราหาเหตุผลมาเถียงแล้วฝืนทำในสิ่งเหล่านั้นท่านจึงมักจะอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือธรรมชาติที่เราพิสูจน์กันไม่ได้เพื่อให้ลูกหลานกลัวเพราะเป็นสิ่งที่เหนือเหตุผลนี่คือภูมิปัญญาของคนโบราณที่แฝงอยู่ในคติธรณีสารซึ่งสิ่งที่คนโบราณท่านห้ามในเรื่องของธรณีสารมีดังนี้ 1. เสาเรือนยอดสลักหักใต้กระได ซึ่งเรือนไทยสมัยโบราณจะใช้วิธีบากไม้ทำเดือยและยึดด้วยสลักไม้เนื้อแข็งยอดของเสาเรือนก็มีเดือยไม้สวมรับกับคือเรียกว่าหัวเทียนบันไดบ้านก็ยึดด้วยสลักเช่นกันถ้าสลักที่ยึดตามจุดต่างๆของเรือนหักลงคนโบราณจะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีซึ่งมองในแง่เหตุผลก็สมควรอยู่เพราะเท่ากับเรือนทั้งหลังขาดความมั่นคงเสียแล้วถ้าลมพัดพายุมาเดียร้ายอาจถล่มลงมาทั้งหลังได้ 2. วัวไถนามากลางตลาดชื่อของมันก็บอกแล้วว่าวัวไถนาซึ่งมันต้องอยู่ในนาเท่านั้นการปล่อยให้วัวมาเดินตามตลาดจึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากระทำเพราะวัวอาจเดินเรื่อยเปื่อยไปเหยียบข้าวของให้เสียหายหรือเฉี่ยวชนคนให้บาดเจ็บได้คนโบราณท่านขู่เรื่องนี้ว่าเป็นการต้องธรณีสารเพื่อให้ลูกหลานดูแลวัวควายให้ดีอย่าปล่อยวัวปล่อยควายให้เดินเพ่นพ่านทำความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นนั่นเอง 3. เสาเรือนใสกบ เสาเรือนในสมัยโบราณจะทำจากไม้ถังต้น การจะเอากบใส่ให้เสาเรียบเป็นเหลี่ยมเรียบตรงทั้งเสา จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากและเสียเวลามาก เสาเรือนที่ใส่กบจึงมักจะทำกันแค่เสาศาลาวัดและเสาตำหนักเจ้านายเท่านั้น คนโบราณท่านจึงห้ามใส่กบที่เสาเรือน เพราะเป็นการทำเทียบเจ้าและทำเทียบเท่ากับวัดนั่นเอง 4. บาตรแตกสแรกขาด บาตรเป็นภาชนะใส่ของสำหรับพระสงฆ์ ส่วนสาแหรกเป็นภาชนะใส่ของของชาวบ้าน เพื่อใช้หาบคอนไปที่ต่างๆได้ ถ้าสองสิ่งนี้ชำรุดเสียหายแล้วก็ไม่ควรใช้ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ และสองสิ่งที่เป็นของที่ต้องขนย้าย บาตรพระต้องใช้เดินบิณฑบาต สาแหรกต้องใช้หาบเดินทาง ถ้าชำรุดระหว่างทาง ก็ยิ่งอับอายขายหน้าชาวบ้านยิ่งนัก ท่านจึงห้ามใช้ด้วยเหตุนี้ ข้อ 5 กระไดสี่ขั้น คนโบราณท่านห้าม เพราะความลำบากของช่างไม้นั่นเอง การทำขั้นบันไดเป็นเลขคู่นั้น ทำยากกว่าทำขั้นเป็นเลขคี่ เพราะถ้าจะทำบันไดสี่ขั้น เราต้องเอาความยาวของแนวบันไดมาหารด้วย5ซึ่งมักจะเหลือเศษความยาว ถ้าช่างวัดแบ่งไม่ดี ขั้นบันไดอาจไม่เท่ากันได้ แต่ถ้าเราทำบันได6ขั้น เราก็จะเอา6ไปหารความยาวของแนวบันได เลข6ซึ่งเป็นเลขคู่ จะทำให้หารลงตัวได้ง่าย ไม่เหลือเศษ การวัดแบ่งขั้นบันไดจึงง่าย โบราณท่านจึงห้าม เพราะเป็นห่วงช่างทำบันไดนั่นเอง 6. ปลูกเรือนร่วมวัด ไม้กวาดปัดหลังคา ซึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านกับพระสงฆ์นั้นมีความแตกต่างกันมาก การปลูกบ้านใกล้ชิดกับวัด ขณะที่เราอยู่บนเรือน สามารถเอาไม้กวาดบ้านเรา เอื้อมไปกวาดหลังคาวัดได้นั้น เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เอาเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นการรับประทานอาหาร พระท่านฉันสองมื้อ เว้นมื้อเย็น แต่ชาวบ้านเรารับประทานอาหารสามมื้อ พอตกเย็น เราหุงข้าวผัดพริกหอมฉุย คิดหรือว่ากลิ่นจะไม่ลอยเข้าวัด พระท่านได้กลิ่นก็คงหิวเหมือนกัน แต่ท่านก็ต้องทน เพราะท่านเป็นพระ นี่แค่เรื่องนี้ก็บาปแล้ว ไปยั่วกิเลสพระ นี่แค่เรื่องเดียว ไหนจะเรื่องการอยู่ การมีคู่ครอง การทำมาหากิน การประกอบอาชีพ เราก็สามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับพระได้ คนโบราณท่านจึงให้ปลูกเรือนห่างวัด ด้วยเหตุผลนี้นี่เอง 7. เสาเรือนฟ้าผ่า สำหรับเสาเรือนที่เคยโดนฟ้าผ่าอาจมีร่องรอยชำรุดซึ่งจะไม่มั่นคงแข็งแรงพอที่จะนำไปใช้ปลูกเรือนใหม่ได้ท่านจึงถือว่าเป็นของต้องธรณีสารไม่ควรนำกลับมาใช้ 8. หลังคาไฟไหม้สิ่งนี้ก็เช่นเดียวกับเสาเรือนฟ้าผ่าเช่นกันถึงจะดับไฟได้ยังเหลือไม้โครงหลังคาบางส่วนเราก็ไม่ควรนำมาใช้เช่นกันเพราะอาจมีบางส่วนชำรุดที่เรามองไม่เห็นเมื่อเอาไปใช้จึงรู้ว่าชำรุดโบราณท่านจึงห้ามข้อ 9 ชายแม่กระไดใช้กระดานบานประตู คนโบราณท่านมักอ้างว่าที่บานประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรือนอยู่จะเอามาทำแม่กระไดให้คนเหยียบย่ำเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่ความจริงในหลักเหตุผลนั้นแม่กระได ต้องใช้ไม้ที่มีความหนาและมั่นคงแข็งแรงแต่บานประตูเป็นไม้ที่มีความบางถ้าจะเอามาทำเป็นแม่กระได จึงไม่มั่นคงแข็งแรงใช้ไปไม่นานก็พังแล้วและ 10 เลี้ยงนกผสมคู่หนูน้อยมีไข่ นกที่ขังกรงไว้เพื่อให้มีลูกมีหลานถ้าเป็นลูกนกอายุไม่เท่าไร ก็สามารถออกไข่ได้แล้วคนโบราณท่านไม่ให้เลี้ยงเพราะนั่นคือนกที่จะกลายพันธุ์แล้วลูกหลานที่ออกมาก็จะไม่แข็งแรงและอายุสั้นลงตามไปเรื่อยๆท่านจึงถือเป็นของต้องธรณีสารนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อได้ฟังจนจบแล้วก็จะเห็นได้ว่าความเชื่อต่างๆเขามีเหตุผลนะครับคนโบราณเขามีเหตุและผลในการนำเสนอคำสอนหรือข้อห้ามต่างๆที่มีความแยบยลและน่าสนใจ บางคนคงไม่เชื่อแต่บางคนก็เชื่อแล้วแต่สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นและความเห็นของแต่ละท่านเลยนะแต่ถ้าเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เป็นดีที่สุดนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ